I lost, yeah. Now let's go.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเจ็ดเรือยอชคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ
Okay.
อ่ะสำหรับรอบนี้นั้นผมก็เช่นเคยครับมาไม่ทัน bonus time นะ ก็เลยเลิกงานแล้วก็จะมาเล่นกันสักตาสองตานะครับ กับค่ายเดิมของเรานะ พี จี คนนี้คนดีและคนเดิม <laughs> อ่ะสำหรับโอ้เกลียดที่หน้าไอ้แปะวะ <laughs> เห็นแล้วแบบหมั่นไส้อ่ะ อ่ะสำหรับเกมที่จะเล่นนะครับ เคยเล่นละลงไปเมื่อวานนะครับ แต่ก็จะมากลับมาย้ำอีกทีนะ
Okay.
เราเล่นได้เกมไหนเราก็จะกลับมาเล่นเกมนั้นนะครับ มาดูกันนะครับว่ามันยังจะแจกอยู่ไหมนะ เออ มาครับผมกับ Lucky Neko กันนั่นเองนะครับ ป่ะ เกมแมวกวักนะ เออ มันจะกวักอะไรนะครับ ส่วนมากมันกวักตัวคูณนะ มาดูนะครับ มันจะกวักตัวจ่ายไหมวันนี้กับทุนที่ สี่ร้อย บาทนะครับ ผมก็เบ็ดห้าบาทเลยแล้วกันนะ
Okay.
เนี่ย มาครับ อุ้ย แต่มันจ่ายนะ จ่ายเกือบทุกรอบเลยนะ
Wow.
ลองสักตาก่อนครับ มาเพื่อน เขาบอกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักนะ พอเราได้มันอย่างเงี้ย เราต้องกลับมาย้ำ <laughs> มาดูครับ ตอนนี้คูณแปดไปแล้วนะ ยังไงเพื่อน เนี่ยมันชอบกวักแต่ตัวคูณนะ เออ ต้องให้ลงไม้ลงมือ ยังไงเพื่อน สวย อุ้ย สิบกับเข้าปั้นนะ อุ้ย เอาแล้ว ยังไงเพื่อน สี่ร้อยเชี่ย <laughs> เฮ้ย ห้าร้อยยี่สิบแปด เหลืออีกหกฟรีสปินนะครับ อุ้ยเสียดายวายมาก คูณยี่สิบไปแล้วนะตอนนี้ เอาดิ ร้อยสี่สิบ เคได้แน่นอนอย่างนั้นเพื่อน เอาแล้ว ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยไหม จะมาไหม อือยังยังเพื่อน เอาดิ อุ้ยมาดิ เฮ้ย มาจริง ของจริง สี่ร้อยแปดสิบตอนนี้ขึ้นเป็นพันแล้วนะครับ เอานะ แตกในเป็นหนึ่งรอบนะครับ
Okay.
อุ้ยมาแล้วเขาปั้นอย่างนี้นะ อืม สองร้อยแปดสิบแปด
Wow.
คือถ้ามันแตกอย่างนี้แบบยิ่งคูณเยอะมันก็นะบอกไว้เลยว่า จี๊ดอะจี๊ดอะหวานเจี๊ยบเลยนะครับ <laughs> แต่แต่ตอนนี้ตัวคูณมันมาเยอะเกินนะ เออ สิบลงมาช่องแรก อืม ร้อยหกสิบแปดบาท
Okay.
มาเพื่อนต่ออุ้ย <laughs> เฮ้ย มันกวักแต่คูณของจริงเนี่ย ยังไง เออ เดี๋ยวนี้ต้องแบบ สกัดจุดบ่อยนะ ร้อยห้าสิบหกบาทมา อย่างนั้น ขอแค่นิดๆหน่อยๆก็ได้กินแล้วนะครับเพราะว่าคูณห้าสิบสี่ไปแล้วนะตอนนี้ สองร้อยเจ็ดสิบบาท ว้าว นี่ <laughs> ทำเสียงเอฟเฟกต์เองด้วยนะ เออมา อืมอืมคูณหกสิบสอง โอ้แต่ฟรีสปินสุดท้ายแล้วอะ ร้อยยี่สิบสี่บาท
Okay.
คือว่าเปิดแรกออกมานี่แบบ สวยงามมาก สองพันเก้าสิบแปด บาทนะครับ จะปรับ bet ดีไหมอ่ะ หรือว่า <laughs> หรือว่าเราจะเล่น bet นี้ อีกสักหน่อยไหมเนาะ ไป เพิ่ม bet
Okay.
อุ้ย นี่ครับพอเพิ่มปุ๊บแล้วได้เรื่องได้เรื่องแบบนี้ ร้อยสามสิบสองคิดดูดิ ใจหนักขนาดนี้ก็ต้องซื้อเลยนะครับ ยังไง อ่ะ ไม่เป็นไรนะเพิ่มคูณนะ
Okay.
คูณแปดไปแล้วนะครับตอนนี้เออเอาดิคูณสิบสี่ เอ้ยมา เปลี่ยน Y แล้วยังไงเพื่อน A ได้อยู่ อะไรตกลงมา สองร้อยห้าสิบสองบาท
Wow.
โอ้คูณไม่หยุด <laughs> ไม่หยุดไม่หย่อน เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเพื่อน คูณยี่สิบสี่ไปแล้วนะครับ โอ้ จ่ายบ้างเออนะยังอย่างน้อยขอทุนคืนอะ มายังไง สามสิบสอง โอ้ ไม่ เฮ้ย มาได้ เค ยู เจ็ดสิบสองบาท อะไรต่อ <laughs> เฮ้ย หมดแล้วอะสามร้อยห้าสิบหก มัน มันดูดเราคืนหรือเปล่าวะ เออมา จัดทุนยี่สิบเลยนะครับ ตอนเนี้ยเบ็ดนะ
Okay.
ยังไง อืมจ่ายดี มีอนาคตอีกแล้ว
Wow.
ยังไงเพื่อน อ่ะ ซื้อเลยพันห้าเฮ้ย จี๊ดอะพันห้า คือถ้าไม่ได้นี่ตายเลยนะ ยังไงเพื่อน โอเคร้อยหกสิบมา
Wow.
คูณสิบไปแล้วนะครับตอนนี้
Okay.
โอ้โห เกือบไปนะ คือซื้อแพงอ่ะ มัน อุ้ย คูณสิบแปดสวยครับ มาขอซูชิ ข้างหน้า ข้างหน้า สวยครับ อุ้ย ขอไหนได้อย่างนั้น เปลี่ยนเป็นวายแล้ว ได้แน่นอน สิบ เจ คิว นะ เอ้ย เอาดิ เก้าร้อยหกสิบสอง
Okay.
โอเค ตามทุนอีกสี่ร้อยนะครับ มาเพื่อน มาเพื่อน ยังไง เอ้ย สวยครับ เอาแล้ว เอาแล้ว อืม ได้อยู่ เกือบ เอ้ยพันสองแปดสิบแปด โอ้ย ยังได้กำไรนะ ผมคิดว่าต้องกลับไปเบ็ดสิบบาทอีกแล้วนะครับ มาแล้ว ซูชิได้อีกสามร้อยหกสิบยังไงต่อเพื่อน อุ้ย โคม โคมนี่ได้ตัวละร้อยเลยนะครับ มาดิ เอ โอ้โหไม่เออะถ้าเอนี่ เฮ้ย เก้าร้อยหกสิบ
Wow.
อ่า เบ็ดเสร็จที่ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสองบาทนะครับ เอาแล้วไง ตอนแรกคิดว่าแตก แตกแล้วเรามาย้ำมันจะไม่ได้แล้วนะ แต่คือแบบมาลองกันหน่อยนะครับ ถ้ามันได้ผลยังไงเราก็กลับมาย้ำมันอีกนะ
Okay.
แต่ไอ้แปะนี่คงต้องเฉดหัวออกจากกองมรดกแล้วนะครับ มัน เอ้ย เข้าเอง เอาเข้าฟรี เข้าเฉยอะ ยังไงเพื่อนมา คือตอนนี้มันจะได้จะเสียยังไงอะก็มันของฟรีนะครับ ได้ไม่เยอะก็คือกำไรนะ แต่ตอนนี้มัน หกบาทนะ <laughs> ทุกคน เอ้ย เกินไปเปล่า ยังไงเพื่อน โอ้โห คูณสิบแปด เออ มา สามสิบหกแล้ว <laughs> เอ้ย อย่าง อย่างนี้ไม่ได้ มันเกินไป สวยครับ มาดิ เจได้อยู่ มาสวยครับ เปลี่ยนเป็น Y แล้ว เข้าปั้น อย่างนั้นเลยลูก เอ้ย ยังไง สวยครับ คิวลงไหม โอ้ย เอาที่ พันเอ็ดสี่สิบ โอ้ย ไม่ธรรมดาว่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาทของฟรี ดูดีนะครับ มา นี่มันแจกจริงว่ะตอนนี้
Wow.
คือจะหยุดหรือจะไปต่อ ตอนนี้ แต่ว่ามันคงต้องไปต่อแล้วนะครับ เพราะว่ามันหยุดไม่ได้แล้วนะตอนนี้ <laughs> ห้ามผมหน่อย ยังไงเพื่อน อุ้ยโคมมาแล้ว สี่พันเก้าแล้วนะ ยังไงเพื่อน นี่ เงียบกริบ ไม่จ่ายเลยเหรอ เออ อย่างนี้ดิ เอาแล้ว มา เอลงมาข้างหน้า แต่ได้เจ ขอเอ ขอเอได้เอ ยังไง <laughs> มา ยังไงลูก เฮ้ย อย่างเงี้ยแบบนี้ดิ โอ้โห คือต้อง ยังไงเพื่อน <laughs> ถ้าไม่ได้เราก็ได้เข้าปั้นตรงนั้นละหนึ่ง ยังไงเพื่อน <laughs> เฮ้ย เอาไม่เป็นไรก็ได้เข้าปั้นตรงนั้นหนึ่งนะ นี่แหละ ตึกตัก ขอเจอะ เจตรงกลางก็ได้อะ โอ้ย มันไม่ตรงนั้นอะดิ โอ้ย แล้วจะให้ลุ้นทำไมเนี่ย โอ้ เอ้ย ไม่เอานะ ซื้อ มันนานจัดนะ
Okay.
คิดว่าจะฟุกเหมือนเมื่อกี้ไง เอออย่างนั้นแหละ อุ้ยสวยครับมา แต่ตอนนี้ตัวคูณเรายังไม่เพิ่มเลยนะ ยังไงเพื่อน ยังไงเพื่อน เข้าปั้นมาอุ้ยใต้โคมแล้ว ยังไง เอ้ย เอาดิ ขอสิบช่องที่สองอะฮะจะไม่ได้ โอ้ยได้ มันไม่ใช่สิบแต่มันคือ scatter นะครับ เอาแล้ว เอาดิ เฮ้ยของแท้แน่นอนว่ะ เฮ้ย มัน มันลงดีบอกไม่ถูกนะ ยังไงเพื่อน อืม สวยครับมาเข้าปั้น เอ ได้อยู่เปลี่ยนเป็น Y แล้วยังไงเพื่อน โอ้ยแต่ได้คิวนะไม่เป็นไร อืม มามามา ถ้าถึงห้าพันผมจะพอแล้วนะครับ
Okay.
แต่ถ้าไม่ถึงผมก็จะไปต่อนะ เฮ้ยยังไง เขาปั้นโอ้ยเขาปั้นไม่มา ตอนนี้ห้าร้อยแปดสิบแปดบาท
Okay.
มา สวยๆ ยังไงเพื่อน แต่คูณคูณไม่เยอะเท่าไหร่นะ มา คูณสิบแปดก็เฟี้ยวแล้วนะตอนนี้ยังไงเพื่อนโอ้ยเขาปั้นเอาแล้วหกร้อยสี่สิบแปด จบนี้เราคงต้องแบบ <laughs> ถึงฤกษ์งามยามดีที่เราต้องลากันนะครับเพราะว่ามันถึงเป้าแล้วนะ ห้าพันนะครับ ว้าว แต่มันเข้าดีมากเลยนะ เข้าฟรีสปินเองด้วยแล้วก็ เข้าซ้อนอะ หลายรอบสองรอบแล้วเนาะเข้าซ้อนเนี่ย
Okay.
อย่างนั้นแหละเพื่อนยังไง สามร้อยเก้าสิบเอาดิ เจ็ดพันไปแล้วอะ เฮ้ย เจ็ดพันนะครับ ผมคิดว่าผมต้อง พอละไม่ไม่ต่อแล้วนะครับนะ เพราะว่ามัน เล่นมาเยอะละ <laughs> แล้วก็ได้มาเกือบทุกรอบด้วย ว้าว เราคงไม่ต่อแล้วนะครับถ้าเล่นต่อไปมันอาจจะ มันอาจจะไม่ได้แบบนี้แล้วก็ได้นะเราอาจจะไม่ได้โชคดีแบบนี้แล้วก็ได้นะครับ ผมจะทุนมาที่สี่ร้อยตอนนี้ขึ้นที่ เจ็ดพัน นะครับ กำไรมา หกพันหกร้อย ผมก็ พอใจมากแล้วนะครับ อ่ะ อันนี้มันก็ทำให้เห็นนะครับว่าถึงเราไม่ได้เล่นช่วง bonus time อ่ะ มันก็แตกได้นะครับ คือช่วง bonus time มันแค่เป็นกลุ่มที่บอกเวลาที่มีโอกาสเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น ทุกอย่างมีได้มีเสียอยู่ที่ความพึงพอใจของเรา บางคนถามว่าผมเล่นในช่วงเวลาอ่ะผมได้ทำไมได้ไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย คือทุกอย่างมันอยู่ที่ความพึงพอใจนะครับ เหมือนเราอ่ะ อ่ะทุนร้อยทุนน้อยเนี่ย ผมก็เป็นสายทุนน้อยผมไม่ค่อยฝากเยอะ และคำว่าน้อยกับมากของคนเราไม่เหมือนกันนะครับ สามร้อยบางคนอาจว่ามาก สามร้อยบางคนอาจว่าน้อยนะ เออ อยู่ที่สติของเรานะครับผม อ่ะ สำหรับใครนะครับที่เข้ามาดูมาชมคลิปนี้เกิดชอบเกิดพอใจยังไง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ผมจะมาเล่นเกมไหน อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ